สรุปนาชิน
เออ
โดสล็อคตัวนี้
เออ
ของบริษัท เอส พี Biotech เก้าเก้า ของดรสยามรัฐบ้านภูมิคะแนนหนึ่งร้อยนาชินให้เท่าไหร่
เออ ให้ร้อยให้ร้อยเต็มเลย
ร้อยเต็มแถมอีกสิบไปไปร้อยสิบเพราะอะไรไหม
เออ
ทำนาได้เลย
เออเออ
ฟางไม่ต้องเผา
เออ
ฟางไม่เผานะครับไม่ต้องเผา
เออ เออ
เจ็ดวันย่อยร้อยเปอร์เซ็นต์
เยอะร้อยเปอร์เซ็นต์
ดินนิ่มดินเป็นลมเลย
เออ ถ้าไม่เชื่อมามามาดูได้เลยที่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ด
ครับ นี่
หมู่เจ็ดตำบลวัดดาวอำเภอบางม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
วัดคูบัว
วัดคูบัว
นาชิน
ถามชื่อว่าลุงชินแค่นั้นแหละลุงชินพอกล้าแค่นั้นแหละ
ลุงชินเพาะกล้าทำต้นกล้าขายอยู่ด้วยครับ
เออ เออต้นกล้าขายด้วย
ถ้าไม่เชื่อนะครับแล้ว
กระจายฟางแล้ว
ไม่อัดก้อน
ไม่อัดก้อนเลย
เพราะว่านาชินไม่เผา
ไม่เผา
สนองนโยบายรัฐบาล
เออ
ลด pm สองจุดห้า
ใช่
และไม่อยากถูกปรับด้วย สองหมื่นห้าพัน
<laughs>
นาชินปฏิบัติตามครับพี่น้อง
เออเออ
แต่คนอื่นไม่ว่ากันนะ
เออไม่ว่ากัน
พี่น้องครับไม่ต้องเผานาชินยืนยันได้เลยไม่ต้องเผา
รอบๆนานเนี่ยดูได้
เพราะว่าโดสล็อคตัวนี้ย่อยระเบิดระเบ้อ
<laughs> เออ
วันนี้จากที่หมักมาประมาณกี่วันแล้วที่เรายืนกันอยู่นี่
เออ อาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่งนี้ไม่กว่ามากๆด้วยตีด้วยเนี่ยพร้อมว่านได้เลย
พร้อมหวานพร้อม
ไม่เกินสิบวันเนี่ยพร้อมว่านได้เลย
พร้อมทำนาแล้วเอารับ
เนี่ยเนี่ยก็เลยแหละ
พี่น้องครับลุงอ้วนจะให้นาชินพิสูจน์ว่า
เออ
ฟางที่คุยไว้เนี่ย
เออ
โดสล็อคเนี่ยสามวันเริ่มเปื่อยเจ็ดเจ็ดห้าวันมาตี
เออ เออ
วันนี้เจ็ดวันเละเลยในแปลงนาหาฟางไม่เจอกัน
เละเลยเนี่ย กองรากดินได้สบายเลย
เอา นาชินถอยหลังนิดหนึ่ง
เออ
ลองลองหาฟางมาให้ลุงอ้วนดูกล้องดูนะ
ไม่รู้จะหาที่ไหนอ่ะ
อ้าวคุยมาเลยคุยมาเลยจะเจอ
เนี่ย เนี่ยมันมีเป็นฟางอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้ต้องตามนะนาชิน
ฮะ
เอามาเลยละเอาฟางมาหาฟางมา
เดี๋ยวสิ
ไม่เจอ เจอครับ
เนี่ยเจอแต่มันเป็นเนี่ย
เอานาชินฉีกฝั่งมือ
เนี่ยเนี่ยมันยุ่ยมาแล้วเนี่ย
จริงนี่ไม่เผาพี่น้องไม่ต้องเผาแล้วนะ
แล้ว ไม่ได้อัดฟางไม่ได้ไปไหนเลย
นาชินตัวโดสล็อคตัวนี้มันเป็นสารที่มีคุณสมบัติไม่ได้ย่อยแล้ว
เออ
ไม่ได้ย่อยนะครับข้าวดีดไม่ได้ย่อยมันไปเคลือบมันไปบล็อกเม็ด
ไปเคลือบเออเออเออ
เม็ดข้าวดีดไม่ให้งอกแต่ว่ามันมีตัวย่อยตัวหนึ่งที่เอทิลอลิกมันไปย่อยฟาง
เออเออ
ย่อยฟางดีมากสามวันเจ็ดวันเขาว่าเปื่อยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นาชินรู้อ้วนถามอย่างเงี้ย นาชินแปลงนี้เปื่อยจริงๆไหม
เปื่อยเลย
ย่อยย่อยจริงๆไหม
ได้สามวันนี้ลองหยิบมาดูได้เปื่อยเลยเพราะมันต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามสามวันเอาแล้วเหรอ
สามวันเอาแล้ว
ได้แล้วเหรอ
เออเราไม่แน่ใจให้ห้าวันรถมาปั่นรถมาปั่นห้าวันโอ้เอาฟางขึ้นจนหมดเลย
ห้าวันมาตี
ห้าวันมาตีแล้ว
แล้วติดลอตเตอรี่ไหมนาชิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นฟางนานแต่มันเละ
นี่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 ต่อนี่นี่กกกกมานี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกกมัน
เนี่ยกกกกกกต่อสั่งพี่น้องครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
นาชินขวานอีกสิคำถามคือ
เนี่ยเอ้าจะวางนี้แล้ว
เอาเอาเอาดิทั้งมาทั้งดินทั้งฟาง
อ่านี่นี่
นาชินอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้ง
อ่าอ่า
อย่างนี้
เนี่ย
สุดยอดไหมนาชิน
อ่าสุดยอดเลยเนี่ย
อย่างนี้สุดยอดไหมนี้สุดยอดไหม
เออ เนี่ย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 
เจ็ดวันเละไหม
เละเลยเนี่ยมันมีเป็นดินดำเลยเนี่ยเนี่ยดินดำเออเออ
โอ้โหพี่น้องครับ นาชินย้ำไม่ต้องเผาฟางนะ
ไม่ต้องเฝ้าฟางแล้วไม่มี
ไม่ต้องเผา
เนี่ยดมดูได้เลยไม่มีกลิ่นเหม็น
ไม่มีกลิ่นเน่า
เออไม่กินเน่า
ไม่มีแก๊สฟองฟู่ๆ
ไม่ไม่มีแก๊สไข่เน่า
อันนั้นคือ เขาเรียกแก๊สไข่เน่า
เออ
นาชินครับ
เออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกสะใจ เม็ดถ้าเม็ดข้าวเนี่ยไม่เจอแล้วนะเม็ดข้าวดีดแล้วเราไม่เจอแต่ว่ากำลังพิสูจน์ฟางเลยไว้เจ็ดวันพี่น้องครับ
เดี๋ยวดิกำลังจะหาฟางอยู่
นายชินหาไม่เจอ
จะหาหลักฐานอยู่ อันนี้เจอ
นาชินหาไม่เจอ
เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
อ่าเจอ
เนี่ยเนี่ยเจออยู่ใต้ก้นเลยเนี่ยเนี่ย
ที่เจอคือไม้ตอมัน
เนี่ยเนี่ยตอมัน
<coughs> นี่คือตออนาชินไม้ใกล้
เนี่ยตอมันเนี่ย เนี่ยตอมันไปกลากมันเนี่ย
เนี่ยตอเหลือเท่านี้
เนี่ยเนี่ย
จริงๆต้องเป็นกกเลย
เออ
นาชินจริงไหม
เออเนี่ยหลักเนี่ยเนี่ย
เอาละครับ เอานาชินเอากำมาปั้นหนึ่ง
เนี่ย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 จะไม่มี
เอากล้องมาใกล้ๆ